สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนใช้โปรแกรมหนึ่งนะครับ เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ เราจะสงสัยว่าโปรแกรมตัดต่อวิดีโอเนี่ยมันต้อง ได้แล้วนะครับเราจะมา
โปรแกรมหนึ่งนะคะเป็น
อย่าง ละเอียดเลยนะครับ นี่นะครับอ่านี่นะครับ นี่ครับ เป็นเจ้าตัวนี้นะ เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอดีมากครับ ที่จนผมแบบ ผมตอนแรกผมก็หามาครับว่า เออมีโปรแกรมตัดต่อวิดีโอไหนดีไหมเนี่ย จะได้เอามาตัดต่อวิดีโอลง YouTube เนี่ยแหละครับ แล้วก็ผมได้ไปเจอตอนนี้ครับ ผมได้ไปดูใน YouTube เขาก็ แนะนำตัวนี้มานะครับ ก็บอกเขาบอกว่าดีดีดีมากนะครับ ก็ตัดต่อได้ดีเลย ตัดต่อได้ดียังไง เราจะพาดูกันเลยนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับที่ไอแรงไปนิดหน่อยนะครับ เอ่อจะมีแก้ไขวิดีโอนะครับ วิดีโอภาพถ่าย การตัดแต่งอย่างรวดเร็วนะครับ ภาพถ่ายวิดีโอ ร้านค้าวัสดุ สตูดิโอของฉันก็ กล่องเครื่องมือ ไกด์ แล้วก็อะไรไม่รู้นะครับ แนะนำ ก็แก้ไขวิดีโอนะครับ ถ้าคนที่มีคลิปอยู่แล้วกดไปที่แก้ไขวิดีโอนะครับ ถ้าใครอยากแบบทำภาพถ่ายเป็นวิดีโอก็เข้าไปที่วิดีโอภาพถ่ายนะครับ ถ้าใครอยากตัดแต่งแบบไม่มีสติกเกอร์หรือแบบภาพอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เข้าไปการตัดแต่งอย่างรวดเร็วนะครับ ภาพถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าคนที่ยังไม่มีตัวอย่างแบบภาพถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็ร้านค้าวัสดุนะครับ ก็ จะเป็นร้านค้าพวกสติกเกอร์หรือพื้นหลังอะไรต่างๆนี้นะครับสตูดิโอของฉันก็คือคลิปของเราที่เราตัดแต่งหรือตัดต่อเสร็จไปแล้วนะครับกล่องเครื่องมือจะมีการสอนนู่นสอนนี่สอนนั่นนะครับ ว่าโปรแกรมนี้ใช้ยังไงทำยังไงนะครับ ไกด์นะครับ ไกด์ก็คือนำมั้ง อืมอ๋อ ไกด์ก็คือคำอธิบายเกี่ยวกับโปรแกรมนี้อ่า แนะนำก็แนะนำพวกของอะไรเราก็จะเข้าไปที่แก้ไขวิดีโอนะครับ นะครับแก้ไขวิดีโอเรายังไม่มีวิดีโออุ้ย เราจะวิดีโออะไรดีอะ เอาวิดีโอนี้ก็แล้วกัน นี่เอาวิดีโอนี้นะครับ นี่ครับ จะเอาหมดนี่เลยได้เนี่ย คลิกคลิกต่อไปมัน มันเหมือนมันจะเป็นภาพถ่ายนะ แต่มันไม่ใช่ภาพถ่ายมัน เป็นวิดีโอกันทั้งหมดเลย แต่สามารถเลือกได้เหมือนภาพถ่ายเลยทีเดียวนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ <coughs> แต่เราก็เริ่มไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย เราจะได้นี้นะครับ เราเพียงแค่ กดตรงนี้ กดหยุด stop นะครับ อืมเนี่ย เนี่ย นะครับนี่ ออกเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เนี่ยหน้าจอแบบเป็นอย่างนี้ตามจริงมันจะมีแบบการนี่ไงการปรับเปลี่ยนชื่ออยู่ตรงนี้นะคะคุณสามารถปรับเปลี่ยนชื่อที่จะ เอ่อที่คุณต้องการแนะนำนี่ครับ เอ่อคุณเปลี่ยนตรงหัวข้อนี่นะครับ คุณเปลี่ยนหัวข้อเป็นว่า เอ่อผมจะเปลี่ยนเป็น I love I love แม่ก็แล้วกันนะคะ อืมเอาเป็น I love อันนี้ดีกว่าเนาะ คาวิเซ่ อืม ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเนาะ ช่างมันเถอะเนาะ I love คาวิเซ่มั้ง ไม่รู้ดิ ตกลงเลย ไม่กัดไม่กัดโอ้ my god มันคือมันคืออะไร ก็ เนี่ย ต่อไป การเปลี่ยนชื่อ คุณ เปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้แต่ผมจะเปลี่ยนเป็น อืม ไอ้นี้ นะ ตกลงครับ เพลงจะเป็นเพลงอินเอ่อ เอาเพลงอะไรก็ได้ครับเพลงของฉันเพลงที่ทำไมแล้วเพลงนู่นเพลงนี้ เพลง แล้วแต่นะครับ ผมจะเอา แฟนพันธุ์ท้อก็แล้วกันนะครับ <coughs> ไอ้เพลงเราเราก็มาการแก้ไขแบบ เอา นะครับนี่คุณจะเห็นด้านบนนะครับ ที่มันเป็น วิดีโอกับเพลงนะครับ ถ้าอยากได้เสียงเพลง ถ้าอยากให้เสียงเพลงหาย ที่เพลงครับ นี่จะเลย ถ้าคุณอยากให้เสียงเพลงอยู่นี่ เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ มันเหลือศูนย์จะมี เสียงของ เสียงเพลง เพราะเสียงเพลงเสียงเพลงจะไม่มีเลยนะครับ ก็เราเอา เท่านี้เนาะ
แต่ว่าเธอจะเป็นแฟนใครฉันก็ไม่ว่า
อยากได้หัวข้อย่อยแล้วก็ หัวข้อย่อยไปเลยนะครับ เราก็บวกนะครับ แล้วก็ ก็ พิมพ์อะไรก็ได้นะครับตอนใช้โปรแกรมหรืออะไรก็ได้นะครับ หรือรีวิวนะครับเราจะพิมพ์ว่า สวยๆนะครับเพราะว่า พื้นหลังของเรามันสวยครับ พื้นหลังของเรามันสวยๆอยู่แล้ว เราจะไม่เอาไว้ที่แรกนะครับ โอเคเราไว้ตอนมันหายไปนะครับ ลองดูสิครับ อืมไม่รู้มันจะมีขึ้นมาไหมนะเราก็ทำฟุกๆงั้นแหละ อืม เออนะครับ เพื่อเพิ่มสติกเกอร์ของคุณนะครับก็กดหมายเลขบวกนะครับ หมายเลขบวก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  เฮ้ยไม่ใช่หมายเลขบวกก็เป็นบวกดิโอ้ บวกแล้วก็เพิ่มสติกเกอร์ของคุณนะครับ หลังจากนั้น นี่ครับเสียงอัดเสียงคุณลงเองนะคะหรือแบบอยากได้คลิปต้องก็บอกนี่ครับกดเพิ่มคลิปนะ เสร็จแล้วคุณก็กดตัวอันนี้สีชมพูนะครับ นี่ครับกดไปกด <coughs> ครับ บันทึกไปยังแกลเลอรี่ Facebook B เอ้ย Facebook Messenger หรือคุณจะเอาลง YouTube หรือ Facebook ของคุณหรือ Instagram ของคุณ หรืออะไรไม่รู้หรือ ไลน์ หรืออีเมล หรือมากกว่าที่คุณมีนะคะ เราไม่บันทึกเราจะออกเลย เราจะไม่บันทึกนะครับเราจะออกเลยนะครับ โอเคเราจะออก โอเคครับ โอเคครับเราออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราออกเสร็จก็ จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายนะครับ เอ่อถ้าเหลือหรือ อะไรก็ ขออภัยนะครับก็ถ้าเหลือนู่นเหลือนี่ให้รีวิวผมก็ เอ่อคุณไปศึกษาเองก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมรีวิวอีก อีกอันอื่นที่อยู่ในโปรแกรมนั้นก็บอกผมใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทันทีนะครับ ขอบคุณครับอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ